สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาพบ ดร yasotharaอีกแล้วนะคะ โอ้โห ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ทักทายกันในยามเย็นนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะไป อบสมุนไพรนะคะ แล้วก็หลังจากที่สวดมนต์ช่วงบ่ายเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าอาจารย์จะสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ ในช่วงที่เวลามีเวลานะคะ ในช่วงมีเวลาอาจารย์ก็จะตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้วันพระก็จะไปตักบาตรเช้าเวลานั่งรอพระ ในการทำ ภัตกิจต่างๆ อาจารย์ก็จะสวดธรรมจักรนะคะไปรอนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นถ้าอาจารย์ได้ทำงานไปจนถึงช่วงดึกก่อนที่อาจารย์จะนอนอาจารย์ก็จะสวดธรรมจักรอีกรอบหนึ่งก็คือเวลาว่างเวลาไหนก็จะก็จะสวดเวลานั้นนะคะ หรืออาจจะอ่านอ่านหนังสือเอตคะผู้เป็นเลิศในด้านต่างๆในทางพระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ทีนี้ก็มี หลายคนนะคะ หลายท่านเนี่ยมีความ สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการอาจารย์สวดเนี่ยอาจารย์ก็เลยเอออยากจะ อ่าน อาจารย์อยากจะ อัดเป็นวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะทิ้งไว้เป็นวิดีโอไว้ให้คนได้เข้ามาฟังนะคะให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาฟังว่า ทำไมถึงอาจารย์ได้สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ จากการที่เราได้ศึกษามาแล้วก็ได้สวดมาเนี่ยทำให้ชีวิตของเราเกิดการเปลี่ยนแปลง วันนี้อาจารย์ก็จะมาถ่ายทอดเนาะ ว่าในเรื่องของอานุภาพแห่งการสวดธรรมจักรนะคะ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พลิกชีวิตนะคะจากร้ายเป็นดีมิติแห่งบุญอานิสงส์ และพลังทางจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งนะคะเราจะมาทำความเข้าใจว่าในบทความนี้นะคะ อาจารย์มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกล่าวถึงนะคะความสำคัญของบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะอานุภาพนะคะอานิสงส์ของการสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยนะคะ ในนิมิตของการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือในมิตินะคะของการเปลี่ยนแปลงนะคะทางด้านชีวิตนะคะ <coughs> พลังบุญและพลังจิตวิญญาณในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะโดย อธิบายหลักธรรมคำศัพท์คำโดยอธิบายนะคะหลักธรรมสำคัญภายในบทสวดนะคะการเชื่อมโยงกับคติความเชื่อนะคะในเรื่องของกรรมแล้วก็การให้ผลของกรรม ตลอดจนการสวดมนต์เนี่ยนะคะการสวดมนต์เป็นเครื่องมือเยียวยาจิตใจนะคะเป็นและเป็นหนทางนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะบทความ หรือเรื่องที่อาจารย์กำลังจะพูดเนี้ยนะคะจะขอนำเสนอกรณีศึกษาแล้วก็ มีการมีความเกี่ยวข้องกับการศึกษากับการวิจัยด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะสนับสนุนให้การให้ให้ให้การนำเสนอของอาจารย์เนี่ยนะคะมีเหตุผลมีหลักการไม่ใช่มีใช้ความเชื่ออย่างเดียว หรือใช้ความเชื่อส่วนตัวอย่างเดียวนะคะ <coughs> ซึ่งการสวดบทธรรมจักรเนี่ยสามารถส่งผลทางบวกอย่างลึกซึ้งในระดับจิตใจพฤติกรรมและก็สังคม สามตัวได้นะคะเออจิตใจพฤติกรรมและก็สังคมนะคะ การสวดมนต์ในพระพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยไม่เพียงเป็นกิจกรรมทางศาสนาแต่ยังเป็นกระบวนการฝึกจิตและก็เป็นการเป็นแนวทางในการสร้างบุญกุศล การสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยซึ่งเป็นพระสูตรแรกนะคะของพระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์มีความสำคัญยิ่งทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และนัยยะทางธรรม เป็นพระสูตรที่ประกาศทางสายกลางและอริยสัจสี่ ที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา การสวดธรรมจักรนี้จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นการสวดมนต์ที่มีพลังบุญสูงสุดนะคะช่วยในการพลิกชีวิตนะคะจากความทุกข์ความวิบัติสู่วิธีแห่งสู่วิถีนะคะแห่งความสุข ความร่มเย็น และก็ความเจริญได้ด้วยนั่นเองนะคะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยนะคะเนื้อหาและก็หัวใจ หัวใจแห่งธรรมหรือหัวใจสำคัญของบทธรรมจักรเนี่ยนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระสูตรเนี่ยมีเนื้อหาว่าด้วยของ การแสดงทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาอริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรค เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่แก่ผู้ฟังให้พ้นจากทิฏฐิสุดโต่ง เช่นทรมานตนหรือการเสพสุขเกินควร พระอรรถกถาเช่นพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยนะคะแสดงไว้ว่าพระสูตรนี้เป็นธรรมจักรนะคะเป็นจักรแห่งธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงหมุนขึ้นเป็นครั้งแรก ดุจจักรของพระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งเปี่ยมด้วยพลังปราบอวิชชาและตัณหาพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ได้ กล่าว ไว้อย่างชัดเจนนะคะ อานิสงส์ของการสวดธรรมจักรเนี่ยมิติแห่งศรัทธาและปาฏิหาริย์เนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะมาไหลลู่ลงสู่อานิสงส์หรือพลานุภาพนะคะของการสวดธรรมจักรเนี่ย การสวดธรรมจักรอย่างต่อเนื่องได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นการสวดนะคะสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่สามารถนะคะเปลี่ยนชะตาหรือพลิกกรรมได้จากงานศึกษาของ ท่านพระครูสมุประเสริฐประสันโนเนี่ยสองห้าหกสองพบว่าผู้ที่สวด บทนี้วันละหนึ่งจบหรือถึงเจ็ดจบ เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะมีแนวโน้มที่จะลดความเครียดมีสติสมาธิดีขึ้นและเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงบวก เช่นการคิดในแง่ดีการให้อภัยและความตั้งใจในการทำความดี นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์จากประชาชนที่รายงานว่าปาฏิหาริย์นะคะไม่ว่าในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะ การป่วยเป็นโรคร้ายต่างๆเหล่านี้นะคะก็ พลิกตัวไปในด้านที่ ที่ คุณภาพดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นนะคะการฟื้นตัวจากอุบัติเหตุหรือพ้นจากเคราะห์ร้ายต่างๆซึ่งแม้นไม่อาจอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงแต่สามารถมองได้ในเชิงพลังจิตใต้สำนึกและแรงศรัทธา อันเข้มแข็งที่สร้างผลเชิงบวกในชีวิตได้นั่นเองนะคะ การสวดมนต์ในฐานะ จิตบำบัดทางพุทธเนี่ยนะคะ สหวิทยาการแห่งศาสนาและจิตวิญญาณนะคะ ที่ อาจารย์จะกล่าว แล้วก็สามารถสรุปผล นะคะในเรื่องนี้เนี่ยนะคะทำให้เราได้เข้าใจแนวคิดทางจิตวิทยาวิทยาพุทธศาสนานะคะ Buddhist philosophy นะคะ อธิบายว่าการสวดมนต์เป็นรูปแบบหนึ่งของสมาธิในอาการเคลื่อนไหว Active Meditation นะฮะ ซึ่งทำให้ใจสงบเนี่ยเกิดการควบคุมตนเองและเกิดปัญญาเชิงลึก นักจิตวิทยาวิทยาศาสนาเนี่ยนะคะ ได้พบว่าการสวดมนต์และการเจริญสติช่วยลดความวิตกกังวลเพิ่มคุณภาพชีวิตและเสริมสร้าง นะคะ เสริมสร้างพลังภายใน ในการฟื้นตัวภาวะวิกฤตอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดในพระพุทธศาสนาว่าจิตเป็นใหญ่การฟื้นฟูจิตใจจึงต้องเริ่มจากการฝึกจิตด้วยธรรมะนั่นเอง บุญจากการสวดมนต์นะคะความเข้าใจมิติพุทธและสังคมร่วมสมัย การสวดธรรมจักรนะคะไม่เพียงสร้างบุญ ให้เฉพาะตนเองเท่านั้น หากยังเป็นการส่งพลังบุญแก่สังคมด้วย ในพิธีกรรมปัจจุบันมีการจัดสวดธรรมจักรหมู่ทั้งในวัดโรงเรียนและบ้านเรือนโดยเชื่อว่าเสียงสวดมนต์ร่วมกันเป็นคลื่นพลังธรรมที่ช่วยขจัดพลังร้ายและส่งเสริมความสงบสุขในพื้นที่นั้นได้ ในอีกแง่หนึ่งการสวดธรรมจักรยังช่วยเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับศาสนา และเสริมสร้างอัตลักษณ์ทางพุทธทำให้ผู้ปฏิบัติรู้สึกมีคุณค่าและมีเป้าหมายในชีวิต จึงไม่แปลกที่หลายชีวิตที่เคยเจอทางตันกลับได้รับแรงบันดาลใจใหม่ผ่านการสวดมนต์บทนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ บทสรุปนะคะของการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยนะคะที่เป็นความรู้นะคะของ yasothara ศิริภาประภากรนะคะทั้ง เป็นทั้งการที่ได้กล่าวในครั้งนี้เนี่ยค่ะได้กล่าวว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหรือการสวดบทนี้เนี่ยนะคะเป็นทั้งการปฏิบัติ ทางศาสนาและเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในมิติ ในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นในด้านของจิตใจ สังคม หรือแม้กระทั่งความคิดเชิงอภิปรัชญา ผู้ที่สวดด้วยความศรัทธาย่อมได้รับอานิสงส์แห่งบุญและพลังบวกในชีวิต การส่งเสริมให้มีการสวดบทนี้ในครอบครัวชุมชนและสถานศึกษาจึงนับเป็นการบ่มเพาะจิตวิญญาณให้เข้มแข็งมีคุณธรรมและเกิดพลังใจอันยิ่งใหญ่ในการดำรงชีวิต นะคะอาจารย์ดร yasotharaเนี่ยไม่ได้กล่าว ด้วยความเชื่อแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะที่ที่ได้นำเรื่องนี้มามามาเสวนากัน พระอาจารย์ก็สวดประจำ แล้วก็เห็นปาฏิหาริย์ นะคะเกิดปาฏิหาริย์กับตนเองเนี่ยนะคะในช่วงที่อาจารย์เรียนปริญญาเอกเนี่ยนะคะ ทำให้อาจารย์ได้รู้แนวทางเกิดแนวคิดในการเขียนงาน สมัยแต่เดิมนั้นนะคะเราจะต้องไปค้นหนังสือต่างๆนะคะซึ่งในบ้านของอาจารย์มีหนังสือวิจัยเยอะมากกว่าอาจารย์จะจบวิจัยกว่าอาจารย์จะเขียนวิจัยได้เนี่ยอาจารย์ต้องอ่านเล่มนั้นต่อเล่มนี้อ่านเล่มนี้ต่อเล่มนั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ต้องมานั่งพิมพ์นะคะมานั่งพิมพ์นั่งเขียนเอง ดังนั้นในสมัยแต่เดิมจึงไม่มีฟาเกียนะคะไม่มีฟาเกียลิซึมนะคะเป็นความคิดต่อยอดของของคนในยุคนั้นสมัยนั้นจริงๆแล้วก็พัฒนาการมีแนวคิดแนวทาง แต่จะไม่มีเหมือนอาวุธยุทโธปกรณ์เหมือนในยุคปัจจุบันที่มีความสะดวกสบายต่างๆมีตัวแปรมีตัวช่วยมากมายเช่น เอ ไอ อะไรเข้ามาช่วยเขียนช่วยอะไรนะคะช่วยพัฒนาอะไรต่างๆเหล่านี้จึงทำให้ คนรุ่นใหม่อาจจะมี กระบวนการในการสืบค้นได้แต่การจดจำหรือความภาคเพียรอาจารย์ก็ยังมองว่าการที่เรา ฝึกตนเองมาอย่างเชี่ยวชาญแล้วก็มีความต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องการร่ำเรียนอ่านเขียนนะคะในการทำงานต่างๆนะล้วนแล้วแต่เขาก็จะ มีความที่เข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งดังนั้นจิตใจของเขาที่เข้มแข็งเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เขาสวดมนต์ด้วยอาจารย์มองว่าการสวดมนต์ทำให้เรามีความเข้มแข็งทางร่างกายและจิตวิญญาณไม่มีอะไรมากระทบได้แล้วก็การเดินทางของอาจารย์เนี่ย เป็นการเดินทางที่ smooth มากตลอดระยะเวลาการเรียนปริญญาเอกสองใบ เวลาอาจารย์เดินทางเนี่ยจะไม่ไม่เคยประสบปัญหาแล้วก็ไม่เคยประสบอุบัติเหตุใดๆเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าพระคุ้มครองนะ แล้วก็เวลาอาจารย์จะไปนอนที่ไหนเนี่ยคนเขาบอกว่าตรงนั้นผีอำตรงนี้เป็นอย่างอาจารย์นอนที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์ที่มีดวงวิญญาณหรือมาก่อกวนหรือมาอะไรใดๆ ทั้งสิ้นแม้แต่ว่า อาจารย์จะไปปฏิบัติธรรมในผีป่าช้า นะก็ก็จะมีแต่พระเนาะเราเห็นพระบางท่านบางรูปเนี่ยโดนผีสิงแล้วก็ โดนทำร้ายโดนอะไรต่างๆมากมายนะแต่อาจารย์เนี่ยกลับ กลับไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะกลับไม่ได้เป็นอะไรเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะครับพออาจารย์มานั่งมองตนเองแล้วเนี่ยโอ้อาจารย์สวดมนต์ทุกวันอาจารย์แผ่เมตตาให้ ให้งูทุกๆตระกูลให้พูดผีปีศาจทุกๆตระกูล จากที่เขาเป็นทุกข์ก็ให้เขาพ้นจากความทุกข์นะคะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่ได้มาจากการ ความรู้ต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากการบ่มเพาะ นะคะแม้แต่อาจารย์ที่มาพูดในขณะนี้เองเนื้อหาที่อาจารย์มาพูดในขณะนี้เองอาจารย์ก็มีเอกสารอ้างอิงไม่ว่าแต่จะเป็นพระไตรปิฎกเล่มสี่สุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรคหรือแม้แต่เป็นงานวิจัยนะคะหรือเป็นหนังสือของพระมหานภัสนะคะสันติพัทโทเนี่ยนะคะ ที่ได้เขียนไว้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะในเรื่องของสวดธรรมจักรพลิกชีวิตนะคะ แล้วก็ พระครูสมุทรประเสริฐประสนโนเนี่ยรายงานผลการสวดมนต์ธรรมจักรว่าในกลุ่มอาสาสมัครในจังหวัดนครปฐมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะก็ได้ผลว่าการสวดหนึ่งจบถึงเจ็ดจบต่อวันตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยทำให้ภาวะความตึงเครียดเนี่ยหายลงหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็ธรรมจักรวัตนสูตรแปลจากไทยเป็นอังเป็นบาลีแล้วก็แปลจากบาลี เป็น จะแปลจากบาลีเป็นไทยอะไรให้เราได้เข้าใจซึ่งอาจารย์ได้อ่านทุกวันอ่านบทธรรมจักรนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเป็นภาษาไทยด้วยเป็นภาษาบาลีด้วยเมื่อเรามีความเข้าใจแล้วเราก็ค่อยสวดเป็นภาษาบาลีจะได้รักษาพุทธพจน์ไว้ด้วยแล้วก็รักษาความศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ด้วยแต่เรารู้ความหมายนั้นว่าพระพุทธเจ้ากำลังสอนอะไรแล้วก็ถ้าเราเข้าใจความหมายแปลว่าเราได้เข้าใจพระพุทธเจ้า แล้ววิถีชีวิตของเราไม่ใช่แต่จะประเสริฐในชาตินี้ภพนี้เท่านั้นแต่ว่าในภพต่อไปชาติต่อไปเนี่ยอาจารย์มีความเชื่อว่าชวนจิตที่มีการไป โฟกัสนะคะแล้วก็ไปรับรู้ความจริงของของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วก็ทำให้คนคนหนึ่งจากพระองค์เป็นพระอรหันต์เนี่ยนะคะพระองค์สามารถทำให้อีกคนคนหนึ่งเป็นพระอรหันต์ได้แปลว่าความรู้ชุดนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่เสถียรแล้วก็สามารถทำให้อีกคนคนหนึ่งมีดวงตาเห็นธรรมได้ดังนั้นอาจารย์จึงถือว่าธรรมจักรเนี่ยจึงถือว่าเป็นมนต์บทแรกที่ก่อกำเนิดในโลกที่ทำให้บุคคลที่สองเนี่ยได้เป็นพระอรหันต์จากที่พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์อยู่แล้วเป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้วพระธรรมพระองค์มีอยู่แล้วและพระองค์ทรงถ่ายทอดแล้วก็บทธรรมจักรนี้ถือว่า เป็นการทำให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความครบนะคะสามองค์ประกอบแล้วก็สืบเนื่องมาตั้งแต่เมื่อ สองพันหกร้อย ปีจนมาในปัจจุบัน ดังนั้นบทธรรมจักรจึงถือว่าเป็นมนต์ที่พลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี จากจนกลายเป็นรวยได้ อาจารย์เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลองสวดดูนะคะ ลองสวดดูให้ระยะเวลาสักสามเดือน ลองดูซิว่าเมื่อเราสวดถึงสามเดือนแล้วเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นไหมนะคะ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย ใครยังมีพ่อแม่อยู่ก็ให้ไปขอขมาพ่อแม่นะคะ ไปเลี้ยงดูพ่อแม่อย่าเนรคุณท่านนะคะ แล้วก็ตอบแทนคุณแผ่นดินชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ในโลกที่กำลังสับสนแล้วก็วุ่นวายอยู่เนี่ยนะคะ ด้วยการที่เรามีที่พึ่งมีที่ยึดนะ ก็คือ อ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็การสวดมนต์เพื่อให้ตนเองเนี่ยอยู่ในโลกได้ด้วยความเข้มแข็ง แล้วก็รอดพ้นปลอดภัยได้นะคะ ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ฉลาดนะคะกับผู้ที่มีความชาญฉลาดในการใช้ชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ จากอาจารย์ดร yasothara ศิริภาประภากรนะคะ เมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้วใครมี ปาฏิหาริย์ใดที่เกี่ยวกับการสวดมนต์และพลิกชีวิตได้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ไม่ว่าแต่บางท่านสวดธรรมจักรเห็นผล บางท่านสวดไต่ซื่อไต่ปุย บางท่านสวดยอดพระกันไตรปิฎก บางท่านสวดชินบัญชร บางท่านก็สวดคาถาเงินล้าน บางท่านก็สวดคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติม บางท่านก็สวดคาถา จักรพรรดิอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ บางท่านก็สวดพุทธคุณร้อยแปดอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะมาแสดงข้อคอมเมนต์กันได้นะคะ จริงๆแล้วสวดบทอะไรก็ดีทั้งนั้นนะคะ แต่ทำไมอาจารย์ดร yasothara จึงจึงจึงรู้สึกว่าโฟกัสที่ธรรมจักร เพราะธรรมจักรเนี่ยเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงถ่ายทอด ออกมาแล้วทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้เป็นพระอรหันต์รูปแรกของโลกนะคะ ได้เป็นรูปแรกของโลก แล้วก็ถือว่าเป็นการหมุนล้อกงจักรเลยจากที่ท่านได้เห็นศาสนาเกิดขึ้นในอินเดียมากมาย เห็นความเชื่อเกิดขึ้นในอินเดียมากมาย เห็น สุดโต่งบ้าง เห็นย่อหย่อนบ้างนะคะ จนพระองค์มาเดินมัชฌิมาปฏิปทาสายกลาง จนพระองค์รู้จริงเห็นแจ้ง จนพระองค์สามารถที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ จนก่อให้เกิดพระเถราจารย์ จนก่อให้เกิดเมล็ดพันธุ์อันงอกงาม ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันศาสนาพุทธก็ยังเฟื่องฟูรุ่งเรืองอยู่นั่นเองนะคะ ด้วยบุญกุศลที่อาจารย์ได้เผยแผ่ ธรรมะเหล่านี้นะคะ ลงสู่ YouTube ก็ดี ลงสู่ Facebook ก็ดี ลงสู่เพจก็ดีนะคะ ขอให้บุญญาบารมีที่เกิดจากการอัดคลิปเนี่ยนะคะ จงนำผลให้อาจารย์มีความสุขความจำเริญนะคะ ปรารถนาเงินล้านให้ได้เงินล้าน ปรารถนาคฤหัสถ์ปรารถนาความเป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัตินะคะ ใครที่เข้ามาชื่นชมนะคะ นับตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็ขอให้บุญกุศลเกิดขึ้นกับอาจารย์มากมาย หลากหลายเท่าทวีคูณ แล้วก็ลงจากหนึ่งวัน สองวัน สามวัน ก็ให้บุญบารมีของอาจารย์เนี่ยจงเพิ่มพูนในยุคโลกาภิวัตน์นี้ ส่งผลให้อาจารย์มีแต่ความโชคดี บุญเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิด แล้วก็ขอถ่ายทอดบุญเหล่านี้ส่งผลให้บุปการีของอาจารย์ แล้วก็ส่งผลให้ผู้มีพระคุณของอาจารย์และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั่วโลกธาตุนะครับ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็ขอตอบแทนบุญ ขอตอบแทนบุญคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ที่อาจารย์ได้มาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยนะคะ ได้มาเกิดที่นี่ ได้มาเป็นคนไทย ได้มาอยู่ประเทศไทย ได้มาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีความสุขนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าได้เห็นประเทศอื่นที่เขากำลังห้ำหั่นกันเข่นฆ่ากันเนี่ยโอ้โหเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เราโชคดีมากบุญกุศลนำพาให้เราได้มาเกิดอยู่ที่นี่เราโชคดีที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นจงขอบคุณตนเองที่ตนเองโชคดีและขอบคุณตนเองที่ตนเองได้มาฟังอาจารย์ yasothara พูดในคลิปนี้ และจงขอบคุณตนเองที่ตนเองรู้จักธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จงสวดนะคะ แล้วคุณจะโชคดีกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ